สวัสดีนะครับเพื่อนอันนี้น่าจะไปลงแอปฟ้านะครับเอาสั้นๆสัก 3-4 นาทีนะครับเพื่อนๆดูนะครับ วันนี้วันที่ 21 เดือนตุลาคมนะครับตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วนะครับลมเริ่มมาลมหนาวเริ่มลงแล้วตอนนี้มันสัก9โมงจะ10โมงละเพื่อนๆดูการเติบโตทุเรียนนี่ประมาณสัก4ปีนะครับดูสีดูใบดูการเติบโตเนาะนะครับแล้วก็สภาพ ทุเรียนที่จะเอาผลผลิตเนี่ยต้องมี3ส่วนที่เราจะต้องคอยทำให้ได้นะครับเห็นความลมมันจะอุยอุยอุยตอนนี้นะครับ3ส่วนนี้คืออะไรครับ1ความพร้อมต้น2อากาศเอื้อ3ความเครียดเนาะนะครับถ้า3ส่วนเนี้ย เราทำดอกช่วงที่3ส่วนนี้มีความพร้อมมีความสมดุลทั้งหมดดอกจะออกง่ายนะครับต้นมีความพร้อมดีใบแก่เขียวเข้มนะครับสะสมอาหารได้ดีนี่คือความพร้อมของต้นนะครับอากาศเอื้อคือมีตัวเฮดลงมาลมโยกต้นไม่มีฝนฝนทิ้งช่วงนะครับความเครียดคือเราอดน้ำนะครับไม่ให้ไนโตรเจนขึ้นไปที่ต้นต้นไม้เริ่มเครียดนะครับ ถ้า3ส่วนนี้สมดุลดอกออกง่ายมากนะครับแต่ปัญหาคือนะครับ1บางคน ความพร้อมของต้นไม่มีเช่น อากาศมาแล้ว อากาศเอื้อแล้วตอนนี้วันที่10เดือนตุลาเนี่ยนะครับฝนเริ่มทิ้งช่วงบ้างมีลมความชื้นสัมผัสดีนะครับมีตัวเฮดลงมาเริ่มเย็นเริ่มมีลมพัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้นคุณยังเป็นใบอ่อนอยู่แบบนี้ดอกก็ไม่ได้นะครับเพราะทุเรียนจะออกดอกต่อเมื่อใบแก่นะครับดอกทุเรียนเนี่ยมันก็คือใบ มันก็คือรอบของมันเช่นใบแก่ปั๊บจะเป็นดอกหรือเป็นใบเห็นไหมถ้าภายในต้นมี CL ratio นะครับก็คือมีแป้งน้ำตาลมาก ใบแก่แล้วออกมาจะเป็นดอกนะครับแต่นะครับถ้าในต้น มีไนโตรเจนมากนะครับหรือฝนตกไนโตรเจนวิ่งขึ้นต้นเยอะไนโตรเจนนำตัว C ก็คือแป้งน้ำตาล ใบแก่ปั๊บจะออกใบ เพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุเรียนที่จะพร้อมออกดอกหรือความพร้อมของต้นเนี่ยสิ่งที่ต้องดูคือ1คือใบแก่ตันนะครับแล้วเราต้องสะสมอาหารช่วยเข้าไปนะครับนี่นะครับความพร้อมของต้นคือแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับถ้าอากาศมาแล้วนะครับ ใครยังไม่พร้อมปัญหาจะเกิดนะครับเช่นตอนนี้อากาศมาลมเอื้อได้ น่าจะได้ดอกรุ่นแรกแต่ ทุเรียนคุณแตกใบอ่อน ไม่ได้ดอกนะครับ เหมือนกันนะครับทำไมถึงไม่ได้ดอกเพราะว่ามันยังไม่แก่เพื่อนใบต้องแก่ก่อนนะครับจะเป็นดอกหรือเป็นใบอยู่ที่การสะสมอาหารเห็นไหมถ้าสมมติใบคุณไม่แก่หมดสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ออกดอกยากนะครับถ้าสมมติ อากาศเนี่ยมันเป็นตัวที่เราต้องประเมินเพราะเราสร้างไม่ได้นะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เพื่อนจะทำได้คือ เตรียมต้นให้พร้อมให้มากที่สุดนะครับต้นที่พร้อมมากที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปใบต้องเขียวเข้มนะครับ เป็นมันวาวใบแก่นะครับ เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นสารแพคโคก็จึงมีหน้าที่เข้ามาตรงนี้เพื่อนๆถ้าเรามองเป็นวงจรเราจะรู้กระบวนการการทำงานทั้งหมดเลยตอนนี้ลงสารแพคโคไปได้ประมาณสัก เกือบ2 เดือนแล้วนะครับก็อยู่ในช่วงของระยะเวลา ในสารพอดีเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของสารยังทำงานอยู่เนาะนะครับนี่ ดูเนาะใบแก่เขียวเข้มตันไม่มีอาการที่ว่าจะออกยอดใหม่นะครับอันนี้คือความพร้อมที่เราเตรียมไว้ได้นะครับสิ่งที่เราจะรอคือตอนนี้อากาศเริ่มมาแล้วและเดี๋ยวเรารอสร้างความเครียดนะครับสิ่งที่จะทำคือเพื่อนสังเกตเห็นโคนต้นเนาะนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดหญ้าหรือจะพ่นยาก็ได้ทั้งหมดเนี่ยให้ออกไปให้หมดเลยนะครับแล้วคาดสิ่งที่อยู่ในโคนต้นออกมานะครับเพื่อ เตรียมความพร้อมของต้นนะครับ ยังไงทำอะไรก็ตามแต่จะไม่หลุด3ประเด็นนี้นะครับความพร้อมต้นอากาศความเครียดนะครับการคาดโคนออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราสร้างความเครียดให้ต้นไม้ได้ง่ายนะครับความเครียดของต้นไม้เกิดจากการอดน้ำเป็นหลักเนาะนะครับเพราะฉะนั้น โคนแห้งยากแห้งเร็วแห้งช้ามีประเด็นนะครับสมมุติว่า มีฟางคุมอยู่ตลอดเลยคุณอดน้ำ3วันโคนยังไม่แห้งเลยแต่ถ้ามุดโล่งๆนะครับ ลมถ่ายเทดีไม่มีอะไรบังอดน้ำ 3-4 วันโคนเริ่มแห้งแล้วต้นไม้เริ่มเครียดแล้วแบบนี้เป็นต้นเนาะนี่นะครับการทำงานพวกนี้เพื่อนๆจับหลัก3ส่วนที่ผมบอกว่าให้ดีนะครับแล้วค่อยๆทำคลอไปเรื่อยๆนะครับใครอากาศเอื้อตรงกลางนิ้วกลางอากาศเอื้อต้นไม่พร้อมทำยังไงให้ต้นให้ใบแก่ทำยังไงให้เขียวเข้มธาตุอาหารมีนะครับ ปุ๋ยกลางท้ายสูงมีแมกนีเซียมมีนะครับจัดเข้าไปนะครับ ให้แก่ให้เขียวรอบนี้ไม่ทันรออากาศรอบหน้าแต่ของผมถ้ามันยังอยู่แบบนี้นะ ผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะอยู่ในรอบของอากาศจุดนี้อ่ะอย่าลืมนะครับหลัก3หลักนี้นะครับหนีไม่พ้นแน่นอนในการทำดอกทุเรียนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ